สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ จุดประกายฝัน สร้างแรงบันดาลใจ ตอนแรกของเรา ผมพร้อมจะพาทุกท่านไปค้นหาพลังที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเราเอง วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัว แต่จริงๆ แล้วมันอยู่ใกล้แค่เอื้อม นั่นคือการสร้างแรงบันดาลใจในชีวิตประจำวัน ตอนที่ หนึ่ง แรงบันดาลใจคืออะไร หลายคนอาจจะคิดว่าแรงบันดาลใจต้องมาจากเหตุการณ์ใหญ่โต หรือต้องเป็นช่วงเวลาพิเศษเท่านั้น แต่ความจริงแล้ว แรงบันดาลใจสามารถเกิดขึ้นได้ทุกวัน ทุกเวลา และในทุกสถานการณ์ แรงบันดาลใจคือพลังที่ผลักดันให้เราก้าวต่อไป เป็นแสงสว่างที่นำทางเมื่อเราหลงทาง เป็นเสียงเชียร์ที่ดังขึ้นเมื่อเราท้อแท้ และที่สำคัญที่สุด แรงบันดาลใจคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย ผมจำได้เรื่องหนึ่งครับ เมื่อหลายปีก่อน ผมเจอคุณยายคนหนึ่งที่ตลาดสด ท่านอายุ เจ็ดสิบแปด ปี แต่ยังคงขายผักทุกวันตั้งแต่เช้าตรู่จนถึงเที่ยง เมื่อผมถามว่าทำไมไม่พักผ่อนบ้าง ท่านตอบว่า หนูชอบที่ได้เจอคนใหม่ๆทุกวัน ได้คุยกับลูกค้า ได้รู้ว่าเขาจะเอาผักไปทำอาหารอะไร มันทำให้หนูรู้สึกว่าตัวเองยังมีประโยชน์ นั่นคือแรงบันดาลใจที่แท้จริง ไม่ต้องใหญ่โต ไม่ต้องวิจิตรพิสดาร แค่การรู้สึกว่าเรามีความหมายในชีวิตของคนอื่น ตอนที่สอง แรงบันดาลใจอยู่ตรงไหน หลายคนมักจะมองหาแรงบันดาลใจในที่ไกล แต่จริงๆ แล้วมันอยู่รอบตัวเราแล้ว เราแค่ต้องเปิดใจให้กว้างขึ้น และเปิดตาให้ดูให้ละเอียดขึ้น ในครอบครัว ลองสังเกตความพยายามของพ่อแม่ที่ทำงานหนักเพื่อครอบครัว หรือรอยยิ้มของเด็กน้อยที่มีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อย ในที่ทำงาน ดูเพื่อนร่วมงานที่อดทนผ่านปัญหายากลำบาก หรือหัวหน้าที่คอยช่วยเหลือพนักงาน ในชุมชน คนขายของข้างทาง อาสาสมัครที่ช่วยเหลือผู้อื่น หรือแม้กระทั่งคนแปลกหน้าที่ยิ้มให้เราในลิฟต์ ในธรรมชาติ ดวงอาทิตย์ที่ขึ้นทุกวันโดยไม่เคยล้า ต้นไม้ที่เติบโตผ่านช่องแคบๆของคอนกรีต หรือแมวจรจัดที่ต่อสู้เพื่อความอยู่รอด แรงบันดาลใจไม่ได้อยู่แค่ในเรื่องราวของคนดังหรือในหนังสือ มันอยู่ในชีวิตจริงของคนธรรมดารารอบตัวเรา ตอนที่ สาม วิธีสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเอง การสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องฝึกฝนและทำอย่างต่อเนื่อง ผมมีเทคนิคง่ายๆมาแนะนำ หนึ่ง เขียนไดอารี่ความขอบคุณ ทุกเย็นก่อนนอน เขียนสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณในวันนั้น อย่างน้อย สาม เรื่อง อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ เช่น กาแฟเช้าที่อร่อย เพื่อนที่โทรมาคุย หรือฝนที่หยุดตอนเราเดินทาง สอง หาแรงบันดาลใจจากคนรอบข้าง สังเกตคนที่เราเจอในชีวิตประจำวัน คนขับแท็กซี่ที่ยิ้มแย้ม พนักงานร้านอาหารที่บริการดี หรือเพื่อนบ้านที่ช่วยเหลือกัน ทุกคนมีเรื่องราวที่น่าสนใจ สาม ท้าทายตัวเองด้วยเป้าหมายเล็กๆ ตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่ทำได้จริง เช่น อ่านหนังสือเดือนละหนึ่งเล่ม ออกกำลังกายสัปดาห์ละ สาม วัน หรือเรียนภาษาใหม่วันละ สิบห้า นาที สี่ ช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ต้องใหญ่โต แค่ถือประตูให้คนหลัง ช่วยคนแก่ข้ามถนน หรือยิ้มให้คนที่เราเจอ การให้ทำให้เรารู้สึกดี และเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเอง ตอนที่ ห้า เมื่อเราไม่มีแรงบันดาลใจ มีบางช่วงในชีวิตที่เรารู้สึกเหนื่อยหน่าย ท้อแท้ หรือไม่เห็นแสงสว่างตรงหน้า สิ่งที่สำคัญคือต้องยอมรับว่าความรู้สึกแบบนี้เป็นเรื่องปกติ ทุกคนเคยผ่าน ในช่วงเวลาแบบนี้ ผมแนะนำให้ พักผ่อน อย่าฝืนตัวเอง ให้เวลาตัวเองได้หายใจ ได้คิด ได้ประมวลผล กลับไปหาพื้นฐาน ทำสิ่งที่เราชอบที่ทำให้เรารู้สึกดี แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ คุยกับคนที่เราไว้ใจ แบ่งปันความรู้สึก ขอคำแนะนำ บางทีแค่การพูดออกมาก็ทำให้เราโล่งใจแล้ว ย้อนดูความสำเร็จในอดีต นึกถึงเวลาที่เราเคยผ่านปัญหายากลำบากมาได้ เราทำได้แล้ว เราทำได้อีก ตอนที่ ห้า การแบ่งปันแรงบันดาลใจ หนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างแรงบันดาลใจ คือการแบ่งปันให้คนอื่น เมื่อเราให้กำลังใจ ให้แรงบันดาลใจกับคนอื่น เราก็จะได้รับพลังกลับมาด้วย ลองคิดดูครับ เวลาที่เราเล่าเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนฟัง หรือเวลาที่เรากำลังใจคนที่กำลังท้อ เราเองก็รู้สึกดีไปด้วย นั่นเป็นเพราะว่าการให้คือการได้ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่ชอบโพสต์ข้อความให้กำลังใจในโซเชียลมีเดียทุกเช้า เขาบอกว่าตอนแรกทำเพื่อกำลังใจตัวเอง แต่พอมีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าได้กำลังใจ รู้สึกดีขึ้น เขาก็รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามากขึ้น ตอนที่ หก แรงบันดาลใจในยุคดิจิทัล ในยุคที่เราใช้โซเชียลมีเดียเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต การหาแรงบันดาลใจในโลกออนไลน์ก็สำคัญไม่แพ้กัน แต่เราต้องระวังด้วย เพราะบางครั้งสิ่งที่เราเห็นในโซเชียลอาจจะไม่ใช่ความจริง หรืออาจจะทำให้เรารู้สึกแย่เพราะเปรียบเทียบตัวเอง ผมแนะนำให้ Follow บัญชีที่ให้สิ่งดีๆ ให้ความรู้ ให้แรงบันดาลใจที่แท้จริง Unfollow บัญชีที่ทำให้รู้สึกแย่ หรือเปรียบเทียบตัวเอง จำกัดเวลาใช้โซเชียล ใช้เวลาในโลกจริงกับคนจริงบ้าง แบ่งปันสิ่งดีๆ กับคนอื่น แทนที่จะแค่รับข้อมูล ตอนที่ เก้า แรงบันดาลใจจากความล้มเหลว หลายคนมองว่าความล้มเหลวเป็นสิ่งที่แย่ แต่จริงๆ แล้วความล้มเหลวสามารถเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ได้ ผมจำได้ว่าตอนสมัครงานครั้งแรกถูกปฏิเสธหลายที่ ตอนนั้นท้อมาก คิดว่าตัวเองไม่เก่ง แต่พอย้อนกลับไปดู การที่ถูกปฏิเสธทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าตัวเองขาดอะไร ต้องพัฒนาตรงไหน ความล้มเหลวสอนให้เรา รู้จักตัวเองมากขึ้น เห็นจุดที่ต้องพัฒนา เห็นว่าไม่มีอะไรง่ายๆในโลกนี้ ชื่นชมความสำเร็จเล็กๆ มากขึ้น เข้มแข็งขึ้นทั้งกายและใจ ตอนที่ แปด แรงบันดาลใจในวิกฤต ช่วงที่ผ่านมาเราทุกคนผ่านวิกฤตต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ เศรษฐกิจหรือสังคม แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์คือ ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก กลับเป็นช่วงที่เราเห็นความดีของคนมากที่สุด เห็นการช่วยเหลือกัน เห็นการแบ่งปัน เห็นความเข้มแข็งของคน นั่นทำให้เราเข้าใจว่า แรงบันดาลใจไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะตอนที่ทุกอย่างดี แต่บางทีมันเกิดขึ้นมากที่สุดในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ตอนที่ เก้า การสร้างนิสัยแห่งการมองหาแรงบันดาลใจ การมองหาแรงบันดาลใจควรจะเป็นนิสัย ไม่ใช่สิ่งที่ทำเป็นครั้งคราว ผมแนะนำให้ลองฝึกฝนนิสัยเหล่านี้ เช้า ตื่นมาคิดถึงสิ่งที่จะทำให้วันนี้มีความหมาย กลางวัน หยุดพักสักครู่สังเกตสิ่งดีๆ รอบตัว เย็น ทบทวนว่าได้เรียนรู้อะไรบ้าง ได้แรงบันดาลใจจากอะไรบ้าง การทำแบบนี้สม่ำเสมอ จะทำให้เราเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี มีพลังในการใช้ชีวิต และสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้ ตอนที่ สิบ ข้อความปิดท้าย แรงบันดาลใจไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปหาให้เจอ แต่เป็นสิ่งที่เราต้องเปิดใจรับ มันอยู่รอบตัวเราแล้ว ทั้งในรอยยิ้มของคนแปลกหน้า ในความพยายามของเพื่อนร่วมงาน ในความรักของครอบครัว และในความแข็งแกร่งของตัวเราเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เมื่อเราได้รับแรงบันดาลใจแล้ว อย่าลืมแบ่งปันให้คนอื่นด้วย เพราะแรงบันดาลใจนั้นจะมีค่ามากที่สุดเมื่อได้ถูกส่งต่อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม podcast จุดประกายฝันสร้างแรงบันดาลใจ ตอนนี้หวังว่าทุกท่านจะได้แรงบันดาลใจไปใช้ในชีวิตประจำวัน และอย่าลืมว่าทุกคนสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้ เริ่มจากวันนี้ เริ่มจากตัวเรา แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ